นี่ครับ อันนี้คือความเร็วแบบสุดแล้วนะ โอ้โห จะไปได้ไหมเนี่ย เวลาเร็วแล้วมันจะชอบปัดท้ายนะครับ เวลารถมันเร็วๆอ่ะ นี่ครับ นี่คือความเร็วนะ โอ้โหยังไม่เร่งสุดเกียร์เลย มาถึงนี่แล้ว เอาเลยครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel E G S X วัน ครับผม และในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราก็มาอยู่ที่หน้า Desktop อีกเช่นเคยนะฮะแต่ว่าเป็น Desktop ใหม่นะครับเขาเรียกว่าเป็นกรุงลอนดอนในอนาคตใช่ปะวะเออผมเรียกอย่างนี้แล้วกันเนาะง่ายดี ผมไม่แน่ใจนะว่า Desktop ตัวนี้เนี่ยเคยลงในคลิปแล้วหรือยังนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ลงก็เนี่ย Desktop ใหม่นะครับเออแค่นั้นแหละ <laughs> วันนี้นะครับมี mod ดีๆ อีก mod หนึ่งมานำเสนอคุณผู้ชม ซึ่ง mod นี้เนี่ยเป็น mod ที่มีคนเนี่ย request มาให้ผมนะครับสอนวิธีการลง mod ความเร็วรถนั่นเองความเร็วรถเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่เคยสอนลง mod นี้เลยนะตั้งแต่ทำ channel มาไม่เคยสอนเลยคลิปนี้เนี่ยก็คงจะเป็นคลิปแรกนะครับที่เรามาสอนวิธีการเปลี่ยนโค้ดความเร็วของรถกันก่อนจะเริ่มนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมก่อนเลยนะครับกดนู่นนี่นั่นที่เรียบร้อยนะครับถ้ากดแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าวิธีการลงเนี่ยลงยังไงลงง่ายมากเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาละฮะนี่ก็คือตัวเกม จี ที เอ ที่เราจะมาลงกันนะครับอันดับแรกเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีตัวเกมที่สามารถเข้าเล่น จี ที เอ ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Windows เจ็ด Windows แปด Windows สิบ อะไรก็แล้วแต่นะครับต้องมีตัวเกมที่สามารถเข้าเล่นได้แบบปกตินะครับผมจะมี mod หรือไม่มี mod ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่าต้องเป็นตัวเกมที่สามารถเข้าเล่นได้ ต่อไปเนี่ยมาลงง่ายมากนะครับ Channel ของเราเนี่ย mod ทุกตัวลงง่ายหมด อันดับแรกนะครับผมให้คุณผู้ชมเข้ามาที่นี่ฮะ Data นะครับ Data คือข้อมูลนั่นเองในนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยนะครับและนี่ก็คือโค้ดครับผมอันนี้เนี่ยเป็นโค้ดที่ผมหามาได้นะเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับโค้ดตัวเนี้ยผมใช้มาตั้งแต่ผมยังไม่ได้ทำ channel เลยนะตั้งแต่ยังไม่มี E G S X วัน ยังไม่มี channel YouTube เลยตั้งแต่สมัยที่ผมยังเป็นแบบ player ธรรมดาเหมือนคุณผู้ชมหลายๆคนนี่แหละนะครับยังไม่ได้ทำ YouTube อะผมก็ใช้โค้ดเนี้ยมาตลอดเวลาเล่นเกมนะครับอยากได้รถอะไรเจ๋งๆรถเร็วรถ drift เนี่ยผมก็ใช้โค้ดตัวนี้มาโดยตลอดนะครับผมหาต้นฉบับมันไม่ได้จริงๆนะว่าต้นฉบับมาจากใครนะครับเพราะว่ามันส่งต่อมาเรื่อยๆคนนู้นอัพคนนั้นอัพนะครับแต่ถ้าที่ผมหามาผมก็ลืมแล้วเพราะว่ามันก็โอ้โหหลายปีแล้วนะครับ สองสาม ปีก่อนได้แล้วนะครับอ่านี่ก็เป็นโค้ดที่ผมหามาได้ผมคิดว่ามันดีที่สุดแล้วนะเท่าที่ผมลองใช้มาโค้ดแรกเนี่ยเป็นโค้ดความเร็วรถก็คือรถทุกคันเลยไม่ว่าจะเป็นกระบะหรืออะไรก็แล้วแต่ยกเว้นรถโมไซค์แค่นั้นจบนะครับรถทุกคันในเกมได้หมดยกเว้นโมไซค์นะครับอีกคันนึงเนี่ยเป็นโค้ด drift ที่ดีมากๆเลยนะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ drift ด้วยแล้วก็จะมารีวิวโค้ดความเร็วด้วยว่ามันใช้งานกันยังไงนะครับอันนี้คือโค้ดนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ลิงก์ด้านล่างนะครับก็สามารถเข้าไป Copy เอามาใส่ได้เลยนะครับเราก็ให้มาที่ Data เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็มาที่ไฟล์ handling นะครับต้องหาคำว่า handling นะจริงๆแล้วเนี่ยไฟล์มันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเป็นแบบ เอ็น ซี เอช อะไรแบบนี้เป็นไฟล์เปล่าๆไม่มีสกุลนะครับวิธีการแก้ไขคืออะไรนะครับให้เราคลิกขวาไปที่ไฟล์ handling นะแล้วก็เข้าไปที่ property ครับ Windows ทุกตัวเหมือนกันหมดนะไม่ว่าจะเป็น เจ็ด แปด สิบ นะครับวิธีเดียวกันหมดเลยแล้วก็ไปที่ change นะครับเนี่ย open with ไปที่ change ให้เลือก notepad นะถ้าเกิดเป็น Windows สิบ เนี่ยมันจะไม่มีอะไรขึ้นเราต้องกดที่ more app นะครับว่าจะให้เปิดด้วยโปรแกรมไหนไปที่ notepad นะครับถ้าเกิดเป็น Windows เจ็ด หรือ Windows อะไรเนี่ยมันจะไม่มีขึ้นตรงนี้นะมันจะมี notepad ขึ้นให้เลยแต่ถ้าเป็น Windows สิบ เนี่ยแปดกับสิบเนี่ยจะต้องมาเลือกตรงนี้นะกดที่ more app แล้วก็เลือกมาอ่ะผมก็จะใช้เป็น notepad แล้วกันนะครับแล้วก็กด apply ไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กดโอเค เนี่ยไฟล์มันก็จะเป็น Notepad แล้วเราก็จะสามารถกดเข้ามาได้นะครับวิธีการที่ทำให้มันเป็นแค่ Notepad เนี่ยก็คือเพื่อที่มันจะมาเปิดดูโค้ดพวกนี้ได้นั่นแหละนะครับพอเปิดได้แล้วนะครับแล้วก็กด Ctrl F นะครับ Ctrl F เนี่ยมันจะขึ้นคำว่าไฟล์ก็คือค้นหา เราจะต้องดูก่อนว่าเราอยากจะลงรถอะไร อย่างเช่นผมอยากจะลง Infernus นี่คือ Infernus นะเนี่ย Infernus ผมลงไว้ละเป็นโค้ดความเร็วสุดขีดนะครับ search ตรงนี้ง่ายกว่าดีกว่าเราจะต้องมาเลื่อนหาทีละตัวมันเยอะมากนะครับอ่ะอย่างเช่นผมจะหาชีต้าอ่ะนี่ไงเขามันก็จะขึ้นตรงนี้ชีต้าอยู่ตรงนี้พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กก็ได้ครับตัวอักษรแต่ห้ามผิดแค่นั้นเองจะพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กผิดตำแหน่งไม่มีปัญหานะครับเพียงแต่ว่าต้องพิมพ์ให้ถูกทุกตัวอักษรแค่นั้นเองอ่ะอย่างเช่นผมจะเปลี่ยนเป็นรถ Infernus นะครับอันนี้นะเนี่ย Infernus เงี้ยเราก็ Copy นะครับ Copy โค้ดที่เราต้องการมาไม่ว่าจะเป็นโค้ดความเร็วอะไรเงี้ยอ่ะถ้าเป็นโค้ดความเร็วก็ Copy มานะครับกด Copy แล้วก็ไปที่ชื่อรถชื่อนั้นนะครับมันก็จะมีโค้ดอื่นๆอยู่แล้วก็คุมโค้ดอื่นๆทั้งหมดอะคุมไปเลยกด Ctrl V ครับอ่ะมันจะเปลี่ยนโค้ดให้เป็นโค้ดรถเร็วที่เราเอามาลงนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วส่วนโค้ด drift ก็เช่นกันนะครับแล้วก็ Copy มานะครับโค้ด drift แล้วกด Copy นะครับแล้วก็ไปเลือกว่าเราอยากจะเอารถตัวไหนนะครับเนี่ยแล้วอย่างเช่น Copy ตรงนี้มาแล้วกันอ่ะ Copy เสร็จนะครับแล้วก็กด Ctrl V อ่ะมันก็จะเปลี่ยนโค้ดให้โค้ดก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับเนี่ยแล้วมันก็จะขึ้นสำหรับรถคันนั้นเลยนะเราก็ต้องไปหารถคันนั้นเองแล้วก็กดไฟล์แล้วก็เซฟนะครับแต่อันนี้เนี่ยผมจะไม่เซฟแล้วกันอ่ะ don't save นะครับเพราะว่าผมลงไปแล้วนะสองโค้ดนี้ก็เข้าไปในเกมแล้วทีนี้ก็เข้าไปดูในตัวเกมได้เลยครับว่าจะเป็นยังไงเนี่ยครับเสร็จแล้วได้แล้วครับโค้ด drift กับโค้ดความเร็วเดี๋ยวเราไปรีวิวกันครับว่าเป็นไงไปดูกันเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็มาอยู่ในตัวเกม จี ที เอ แล้วนะครับผมอ่าตอนนี้มากับ ENB สวยๆ งามๆอีกแล้วนะครับที่หลายๆคนบ่นอยากได้นักได้หนาแต่ก็ไม่ได้แจกนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวรถกันก่อนว่าเราลงไปที่ตัวไหนบ้างนะครับรู้สึกว่าจะลง Infernus ไว้กับรถอะไรวะตัว F อ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะลง Infernus ไว้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ลงโค้ด drift ไว้กับรถตัวหนึ่งนะน่าจะเป็น Eros มั้งไม่ใช่ Fortune เออ Fortune กับ Infernus ลงไปสองตัวนะครับรู้สึกว่า Fortune เนี่ยจะลง skin ไว้ด้วยนี่ฮะ Lamborghini โคตรสวยอ่ะจริงถ้าเกิดว่าใครอยากได้ mod รถสองตัวนี้เนี่ยก็โหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ทั้งสองคันเลยสามารถดูได้ที่กิโลเมตรด้านขวานะ speed meter ด้านขวาเนี่ยจะมีความเร็วบอกว่ารถนี้เนี่ยมันเร็วขนาดไหนนะครับมาเดี๋ยวเราจะขับไปที่สนามบินแล้วกันนะครับสนามบินลอสซานตอส Airport รู้สึกสนามบินอยู่ฝั่งไหนวะ <laughs> เล่นมานานแล้วลืมสนามบินโอเคเดี๋ยวผมไปเส้นนอกก็ได้นะครับอ่ะเส้นนอกได้ไปไวกว่าเนาะเนี่ยนี่คือความเร็วคร่าวๆนะโอ้โหเร็วไหมเร็วไหม โอ้ ผมจะเร็วอะไรขนาดนี้วะรถ ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวลองไปที่สนามบินนะสนามบินได้ไปไวกว่า อันนี้คือโค้ดที่เร็วจริงๆนะแล้วมันมีเร็วกว่านี้อีกเดี๋ยวถ้าเร็วกว่านี้อีกเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ได้เล่นเกมดีแล้วแหละนะครับเวลาขับรถก็แบบปิวหายไปอีกฟากหนึ่งเลยนะครับไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมขับแล้วมันมีรูปร่างหน้าตาแปลกๆนะครับเพราะว่าผมลง ENB ไว้เออเรารถมันเร็วเกินนะครับ texture มันก็เลย render ไม่ทันแต่ไม่เป็นไรนะครับตัวเกมอื่นๆของคุณผู้ชมจะไม่มีปัญหาตรงนี้แน่นอนนะมันมีของผมคนเดียวนะครับนี่คือความเร็วพื้นฐานนะจริงๆเนี่ยมันได้มากกว่าสองร้อยสิบอีกเข็มไมล์ของผมเนี่ยวัดมันวัดความเร็วได้มากสุดแค่สองร้อยสิบนะครับถ้าวิ่งเกินสองร้อยสิบเนี่ยมันก็จะตันแค่สองร้อยสิบนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยความเร็วที่แน่นอนเนี่ย ผมว่ามันน่าจะสักห้าร้อยนะห้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะผมว่าน่าจะถึงนะเพราะมันเร็วมากเลยคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะว่ามันจะเร็วขนาดไหนอ่ะลองลองมาดูนะครับความเร็วจริงๆแล้วจะมากขนาดนั้นอย่างที่บอกหรือเปล่านี่ครับอันนี้คือความเร็วแบบสุดแล้วนะโอ้โหจะไปได้ไหมเนี่ยเวลาเร็วแล้วมันจะชอบปัดท้ายนะครับเวลารถมันเร็วๆอ่ะนี่ครับนี่คือความเร็วนะ โหยังไม่เร่งสุดเกียร์เลยมาถึงนี่แล้วเดี๋ยวลองดูความเร็วที่แน่นอนกันนะครับว่าจะเร็วได้ขนาดไหน นี่ครับอันนี้ยังไม่ถึงเกียร์สุดท้ายเลยนะ ยังไปได้ไวขนาดนี้ นี่ครับโอ้โห อ่ะจบไปแล้วนะครับสำหรับรถเร็วนะเดี๋ยวเราลองไปดูรถ drift กันครับว่ารถ drift จะมันกว่ารถเร็วจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเสกขึ้นมาให้ดูนะครับนี่คือรถ Infernus นะครับ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า แบบแต่งใหม่นะครับเดี๋ยวดูครับว่ามันจะ drift ได้ยังไงขับไปแล้วกด Space Bar นะครับ Space Bar ก็จะเริ่ม drift เนี่ย drift กันอย่างนี้เลย นี่ฮะมันก็จะ drift แบบเนี้ย กด Space Bar แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับล้อหลังจะหยุดล้อหน้าก็จะหมุน ผมว่าอันนี้เนี่ย drift ง่ายสุดแล้วนะในบรรดาโค้ด drift อะเนี่ยเราให้ความเร็วมันขึ้นไปสักพักหนึ่ง แล้วกด drift นะครับเห็นไหม เนี่ยแล้วก็เลี้ยวไปเลยอยากเลี้ยวไปทางไหน เลี้ยวมาแทรกซอกนี้ไปเลี้ยวไปซอกนั้นนะครับ ทำได้หมด เนี่ยความเร็วมันก็จะไปเรื่อยๆคลองความเร็วไว้ก็ได้นะครับกดเบรกแล้วก็ยึดความเร็วเวลาเข้าโค้ง มันก็จะ drift แบบนี้คุณผู้ชมก็ไปเรื่อยๆนะ มันก็ drift ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอย่างนี้ ต้องขอโทษสำหรับภาพด้วยนะมันอาจจะมองแล้วมึนงงนิดนึง เพราะว่า ENB ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ support รถเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับภาพมันก็ค่อนข้างแบบกากๆหน่อยนะเวลาแบบรถมันเร็วมากๆนะครับก็จะเกิดอาการกากอย่างเห็นได้ชัดนะครับโดยรวมแล้วมันก็ drift แบบเนี้ยเนี่ยมันก็ไปเรื่อยๆนะครับ drift ได้อะไรได้นะครับเนี่ยพอขึ้นความเร็วปุ๊บภาพมันก็จะเริ่มเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เนี่ยก็เราก็ drift ตีโค้งไป เนี่ย drift เงี้ย อ่าเนี่ยมัน drift ได้เรื่อยจริงๆนะอ่าจะมีเออเออบ้างนะบางทีแล้วถ้าความเร็วปกติล่ะมันจะวิ่งได้เร็วขนาดไหน ก็อย่างที่บอกฮะตันเหมือนกัน สองร้อยสิบเหมือนกันนะครับเร็วแบบเมื่อกี้เลยแต่ว่ามันจะไปทางด้าน drift ซะมากกว่านะครับ เนี่ยกด space bar ค้างแล้วก็กดเลี้ยวได้ปกติเลย รถก็จะเริ่ม drift นะครับ เนี่ยก็ drift ปัดท้ายตามปกตินะครับ อ่าโอเคเอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวรถ drift นะครับอ่ะแล้วก็ ENB สวยๆงามๆที่ไม่ได้สวยเลยนะฮะโหพอขับรถเร็วที map เออเออเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าอยากได้ mod อะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกที่ลิงก์ด้านล่างได้หรือว่าทักมาที่เพจได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามี mod อย่างที่ต้องการเนี่ยทำคลิปลงให้ละกันสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวไปเจอในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ